โอ้ เนี่ยแต่นี่จองบานเนี่ย ตูโรฮอเลยเนี่ยหวานนี่จ้าแต่
อ่ารินเปลี่ยนริน อันนี้อันนี้อันนี้
แต่อันนี้ต้องเชื่อมรถหมดเหรอ
เต
เงิน
ดึงไอ้ดึงหัวกัดมือ
โอ้เนี่ยไฟวิน นี่ไฟวินมามันก็ซื้ออะไรมามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมาอย่างนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ไปกลึงเพลามันนะนี่ เพลามัน แล้วก็สวมเข้าไปครับใส่น็อตหกตัวครับตัวนี้ นี่ หกตัว ข้างบนข้างบนเป็นเกลียวครับ เป็นเกลียวนั่นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปีนล็อกนะใส่วินเนี่ยเป็นวินเกลียวครับนี่ วินเกลียวครับแล้วก็อัดน็อตหนึ่งไปแล้วก็ใส่น็อตอีกตัวหนึ่งครับ มันจะดีกว่า มันจะดีกว่าวินปีนล็อกเนี่ย นะครับประกอบเสร็จใส่คลัตช์ ใส่คลัตช์แล้วก็ตัวนี้ติดเนี่ย นี่ติดเป็นคลัตช์เสร็จก็เอาไปใส่เกียร์ได้เลย เนี่ยพาไปดู ដាក់បាយទេដាក់បានទេ อ๋ออันนี้แม่เละเละเละติดเลย
เอออันนี้มันโกรบบัดครึ่ง
ฮะ
เฮ้ยบัด
อันนี้เลย
อืม
อ๋อ เยอะๆนะนี่ตอนนั้น อ๋ออันนี้ ประกอบเสร็จใส่ตุ๊กตาสองตัวสวมเข้าไปเลย เอาวัด เยอะ ได้ตัวกายยาเอาติดแบบเละเละอยู่ติดเลย มาดิ้งให้แต่ขันรามจนมันไม่กรุบ
เหนียวบ้านเลยฮะ
นี่
เออต้องนี่เนี่ย
ใส่ตุ๊กตาสองตัวนั่นแหละ มันจะได้ไม่โยก แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับเพราะว่า
สองพันแปด
เกียร์มันมีไอ้เพลาของมันอยู่แล้ว เราก็สวมเข้าไป เป๊ะ
เนี่ยเป็นอะไร
เนี่ยแค่นี้เอง
ไอ้เรื่อง
จบไฟวินนี่ ดับเบรกเขียวบ้างเลย
ฮะ
ดับเบรกเขียวบ้างคันนี้ นี่ครับแค่นี้ หรือว่าไอ้ตรงเกียร์มันมีไอ้ เรียกว่าอะไรวะ เราเดือยมันนะ เนี่ยเนี่ยไปแค่นี้ นี่ เราก็เอาไฟล์วินที่เราประกอบมาแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับตรงนั้น แค่เราไปกลึงทำเพลาทำรูน็อตให้มันได้ตรงกับไฟล์วินแค่นั้นเองครับ
อ๋อก็เบื้องนี่คือ อ่า
โอ้ยุคแม่งนะดูโตรปูไปแก็บปรำตนบ
โอ้
เตรมโตรโตรตะปูไปแก็บนะ
ไอ้นาย
ដាក់ស្រែទៅហៀង
บอกไว้ตนะโยเด้อตัวเคกระเดอะนะคลายหยาเอ้ย
อ
โดนืตรูอ่ะ
แต่เริ่มทุ่มเลยทุ่มจึงไม่จื้อไงไตร
อืม กุ้งเท็ดเด้อ
อืม
กุ้งสงอ่ะ
แต่วิซีมเตือนกูกูคนแก็บนะ
โอ้
กูไปเก็บเลี้ยงกูอัดน็อตมุน
ทำเตรแต่ยังเดิน ได้นะ
rồi ត្រៃនោះ ត្រយ
รู้นะ มันได้รู้นะ หนูเตรโนมุเตรเลย
ត្រៃនោះ ត្រៃទៅហៀង នោះត្រៃវិនត្រយ
เออ ปีนาตู้
នេះយកនេះ នៅទៅចាប់គួយកាត់ដាក់ស្រែវិនណង
ปีนาเต้เตรโนเริ่มรู้รู้ตามนี้นู่น ไอ้น่าต้องรู้นั่นนี่ตัวนี้
ฮะ
น่าต้องรู้
แล้วเมียนนุย
จับละจับละหน่อย จับละเลย
คุณไตรไกลรอมุแยงเลยเริ่มจง
ดูเงินอย่าแต่ยัง
มุแยงแต่เฮียงมุแยงแต่หาดมุแยงมันจ่อเลย
เรื่องเต้นจอเต้
เวิงชเวลแล้วเวิงแยง เวลนุ้ยอ่ะ
đanh cũng hỗn
ได้กินห่อตู้ติแต่ รถเริ่มมือลื่นนะ
Thốt đó thốt liệng lụa tuấn
อืมเน่น
bợ krưng ơi mua có tram tụ tới ngọc mà nhét ơi mất lăng thấy cái cam vô
นะครับคันนี้มีไอ้ฝาครอบเครื่องเลยครับ รอติดตามว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับคันนี้ ฝาครอบฝาครอบ
หืม
เดี๋ยวเขาจะทำแบบเหลี่ยมๆหรือเขาจะทำแบบโค้งๆคอยดูครับรอดูครับ
ประมาณได้โอกาสทำเรียนนี่การนี้
นี่ครับได้ตำแหน่งแล้วก็เรียบร้อยครับ
ฮะ
ปลายวินนี่ก็ต้อง ใส่น็อตฮะเพื่อถอดออกด้วยครับ
นะโอ้ยที่นี้โง่
เพื่อถอดเปลี่ยน เปลี่ยนครับ ยี่เมียน่ะอาจองบ้านដាក់គ្រឿងមកមុខចុះដេកបានធ្វើណា
គឺក្នុងនេះទេមិនដាក់ទីទេ
หน่วย อันนั้นตอนนักเกียร์รถเก๋ง อารถขับเคลื่อนสี่ล้อนา การมันเกิดการตะรึ
ចុះ នេះទៅ
คันดีแม็กนี่ก็วางเพลาแล้วครับนี่ เป็นเพลาลอย เพลากลางก็วางเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไกลแล้วไกลแล้ว วันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จ แล้วก็ทำสี ก็ ช่างอยู่ข้างหน้าหมดเลยครับข้างหลังไม่มีแล้ว หรือมี ไม่มีแล้วข้างหลัง มีช่างการเชื่อมอาร์กอนนะไอตัวแยกน้ำมันนะไอรถไถ นี่ก็ ตัดเหล็กเองครับแล้วก็ไปเจาะ เจาะแล้วก็เชื่อมไปเลย โยก โยกใจดี เออโยกหน่อยโยกหน่อย เออ เห็นนะลูกปืนเจี๊ยดู อ๋อนี่ น้ำมันมันน้ำมันเต็มเลย <laughs> น้ำมันไฮดรอลิกเต็มเลยฮะ เปลี่ยนเข้าทดสอบเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าอยู่นี่แหละเพราะว่าต้องทดสอบครับ ก็นี่ฮะประมาณนี้ฮะ เอ่อ ไปคือมา ชมครับเพราะว่าเมื่อวานมันไม่มาครับผมฝนตก ฝนตกฝนตก เดี๋ยวไล่เก็บเชื่อมแล้ว โอ้ปิดเพลงพวกช่างไว้แล้วเปิดเพลงช่างคืนก่อน ก็นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ไปติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ